โอเคก็สวัสดีครับพบกับผม Mam Moth เอาใหม่ take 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 ลืมชื่อช่องเยอะครับผม Mam Moth Channel ฟังเสียงกันครับกรอบบ่ อืมครับ อืม อืมพูดถึงไก่ทอดทุกคนนึกถึงอะไรครับผม นึกถึงอะไรวะจิ้มครับผม จิ้มไก่ แม่ประนอม แม่ปณีได้ไหมอ้าวไม่ได้ จักหน่อยจักหน่อย ชิมดู อืม อืม แซ่บแซ่บ อืม เดี๋ยวหาน่องใหญ่ๆฮะพี่น้อง อืม ใหญ่ๆเลย ไงบอ เบิ้ง ใบ บา โบ อืม อืมแซ่บแซ่บ อืม อืม อืมเขาอืม อืม อืมครับ อืมยอด อืม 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 อืมสบายพี่น้อง ขอเพิ่มอีกจักซอสเด้อ ซอสไหลงงงงงงไม่ไก่ตาแตกกัน ฮึบ โอ้โอ้โอ้หลายหลายพวดหลายพวด อ่าใหญ่ๆเลยซอสมะเขือเทศ เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ อืม อืมอันนี้ก็แซ่บ อืม อืมอืมข้าวฮ้อน ข้าวฮ้อน รู้ข้าวฮ้อน อืม ลองลองลองผสมนะ อืมจิ้มไก่ จิ้มไก่เด้อ มะเขือเทศจังหน่อยชิมมึงดู อือหือ อืมสุดยอด น้ำจิ้มไก่เหมือนเดิม ร้านแม่ปณี <laughs> แม่ประนอม อืม ฟ้องเสียง อืมครับ เหมือนเดิมครับ เขาบริจายแต่ว่ากินเพราะว่าแซ่บ อืม อ่า ผมจะเป็นคนซกมกจกกระเปด แบบนี้ผมก็ นั่นแหละครับผม <laughs> จิ้มไก่ อืม อืมใช่ก็ ครับดี อืม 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 แซ่บเวอร์ อืม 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 ใส่มะเขือเทศจังหน่อย อืม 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 อืมแซ่บเวอร์ อืม อืม แซ่บแซ่บแซ่บ อืมมันกระดูกอ่อนตรงหัวมันกระดูกอ่อน อืม อืม อืมแซ่บนะแซ่บที่สุด อืม อ่า สองน่องเลย อืมอืม นี่ซอสมะเขือเทศ นี่น้ำจิ้มไก่ แม่ประนอมว้า อืม อืมอืม อืม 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 อืมแซ่บพี่น้อง อืมเข้าเข้าเข้าครับตัวตัว อืม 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 อืมไก่มาแล้วครับ อืม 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 อืมไก่มาแล้ว อืม อืม อืมข้าวคลุกซอสอืม อืม อืม นี่นะครับ ก็ขอโทษนะครับถ้าถ้ากินเสียงจุ๊บจับจุ๊บจับจุ๊บจับ หรือมารยาทอะไรไม่ดีไปในคลิปก็กราบขอโทษด้วยนะครับผมกด ไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วพบกัน อี พี หน้า จะหายตัวไป เออ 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 ไปแล้วนะอ้าว